โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 3 หมู่ 3 ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ปัจจุบันบริหารงานโดย นายปัญญาทองคูณ แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 17 คน จำนวนนักเรียน 267 คน เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 11 ห้องเรียน โดยมีคำขวัญประจำโรงเรียนที่ว่า การศึกษาพัฒนาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์มีจุดเน้นหรือแนวทางในการพัฒนาของสถานศึกษา ตามภารกิจของโรงเรียน คือส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ Active Learning ประสานความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่าย ชุมชน และองค์กรอื่น ๆ ในการจัดการศึกษา ส่งเสริมและปลูกฝังผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสมรรถนะตามหลักสูตร และคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 พัฒนาระบบบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีแบบบูรณาการ มีการพัฒนาสื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์นำผลจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของโรงเรียน เพื่อมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้สู่มาตรฐาน ใส่ใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพียรฝึกทักษะวิชาชีพ และทักษะชีวิตที่ห่างไกลยาเสพติด มีวิถีชีวิตบนพื้นฐานความเป็นไทย พร้อมเป็นพลเมืองในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ประเมินและปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนการสอน และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน ด้วยระบบคุณภาพโดยการบริหารงานตามรูปแบบ บ้านกุง 2 โมเดล คือรูปแบบการพัฒนาคุณภาพและความสมดุลรอบด้าน เพื่อให้นักเรียนมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี มีความสามารถ มีความสุข เป็นรูปแบบการบริหารที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และเหมาะสมตามช่วงเวลานั้นๆ เป็นการศึกษาแนวคิด ทฤษฎี และประสบการณ์ในการบริหารโรงเรียน ทำให้ได้นวัตกรรมในการบริหารโรงเรียน ที่สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ โดยดำเนินการตามวงจรควบคุมคุณภาพ PDCA เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย ประกอบด้วย 1. Best for All ดำเนินโครงการ กิจกรรม และการจัดการเรียนการสอน เป้าหมายสำคัญคือ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้รับบริการ ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน 2. Achievement Motivation ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสร้างสรรค์ และพัฒนางานอย่างมีเป้าหมาย 3. Network Education เครือข่ายพัฒนาการศึกษา 4 ฝ่าย โดยใช้เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อน 4. Knowledge of Quality เข้าใจและตระหนักในคุณภาพองค์กร คุณภาพคน คุณภาพงาน และคุณภาพผู้เรียน 5. Unity Management มีเอกภาพในการทำงาน และมีส่วนร่วมทุกฝ่ายในการแสดงความคิดเห็น 6. Nice Person เป็นคนดีที่สังคมต้องการ เป็นคนที่มีความรู้ ควบคู่ไปกับคุณธรรม และจริยธรรม 7. Good Practice ทำงานที่มีการปฏิบัติที่ดี มีระบบ มีระเบียบ และมีแผนงานชัดเจน 8. Two Ways มีสองเป้าหมาย คุณภาพผู้เรียนและความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ด้วยความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง ภาครัฐ และทุกภาคส่วน รวมถึงความมุ่งมั่นของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ครอบคลุมทุกด้านตามศักยภาพของผู้เรียน ส่งผลต่อการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน และรายงานการประเมินตนเองของโรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อธิบายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์มีคุณภาพของสถานศึกษาที่ดี นักเรียนมีความรู้ ความสามารถด้านวิชาการที่สูงขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพสูงขึ้น โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และได้นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนให้ดีขึ้น อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนมีทักษะและกระบวนการคิดที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี เพื่อเรียนรู้และสืบค้นข้อมูลได้ อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ โรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามศักยภาพของผู้เรียน โดยมีผลงานที่เกิดจากระบบการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการบริหารงานบ้านกรุงทูโมเดล มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการศึกษาให้เกิดผลลัพธ์ ดังนี้ ห้องเรียนคุณภาพ ปีที่ 1 ถึง 3 สถานศึกษาปลอดบุหรี่ ประเภท โรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับเหรียญทองแดง สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 จัดกิจกรรมการเรียนการสอน และสนับสนุนส่งเสริมผู้เรียนในทุกๆด้าน เพื่อพัฒนาศักยภาพ คุณภาพ ผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัล ด้านวิชาการ ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และกีฬา ในระดับต่างๆ จากการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพต่อไปในอนาคต
การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยรับประทานอาหารที่ครบถ้วนในปริมาณที่เพียงพอ และส่งเสริมพฤติกรรมการกินที่เหมาะสมตามหลักโภชนาการ เจริญเติบโตสมวัย รักษาสุขภาพฟันและช่องปาก เด็กมีพัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ สามารถเคลื่อนไหวและทรงตัวได้ตามวัย มีพัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และการประสานงานระหว่างตากับมือตามวัย ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เกี่ยวกับตัวเด็ก บุคคล สถานที่แวดล้อมธรรมชาติ และสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กได้สมวัย เด็กมีพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ สามารถสังเกต จำแนก และเปรียบเทียบจำนวน มิติสัมพันธ์ได้สมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร จัดกิจกรรมให้เด็กมีทักษะการวาด การขีดเขียน ตามลำดับขั้นตอน พัฒนาการสมวัย นำไปสู่การขีดเขียนคำที่คุ้นเคยและสนใจ เด็กมีทักษะในการดูภาพ สัญลักษณ์ การใช้หนังสือ รู้จักตัวอักษร จากการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ การคิดคำ และการอ่านเบื้องต้น เด็กมีทักษะในการสื่อสาร กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมตามวัย โดยใช้ภาษาไทยเป็นหลัก และมีความคุ้นเคยกับภาษาอื่นๆ ด้วย ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ครูผู้สอนจัดกิจกรรมให้เด็กได้เคลื่อนไหว ประกอบจังหวะดนตรี กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมผ่อนคลาย รวมทั้งกิจกรรมในวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนา และประเพณีในท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม จัดกิจกรรมให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และแสดงออกถึงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ปลูกฝังให้เด็กมีความเมตตากรุณา มีวินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ สมวัย เด็กสามารถเล่นและทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นกลุ่มได้ เป็นผู้นำ ผู้ตาม แก้ไขข้อขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา สถานศึกษาได้วิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา ผลการนิเทศ ติดตามประเมินการจัดการศึกษาตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา ร่วมกันวางแผนระดมความคิด กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา สถานศึกษาสำรวจวิเคราะห์ภารกิจและผลผลิตหลัก สภาพแวดล้อมภายนอกและภายในที่เกี่ยวข้องกับบริบทของสถานศึกษา ทำให้ทราบถึงโอกาส อุปสรรค จุดแข็งและจุดอ่อน นำข้อมูลที่ได้ไปกำหนดทิศทางการพัฒนาสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีความสามารถในการเป็นผู้นำทางวิชาการ มีความรู้และประสบการณ์ในงานวิชาการ มีความยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้นำให้คำปรึกษาในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรม ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการสนับสนุนบุคลากรเข้าร่วมพัฒนาตนเอง ด้านการจัดประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆ การจัดทำหลักสูตร การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และด้านความปลอดภัยของเด็กปฐมวัย เพื่อนำมาปรับใช้และบูรณาการในกิจกรรม ให้เหมาะสมกับบริบทของเด็กปฐมวัยในโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครู และการประเมินปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีการนิเทศติดตามการทำงานของครูอย่างเป็นระบบ และขั้นตอนการประเมินการปฏิบัติงาน ดำเนินการประเมินปีละ 2 ครั้งตามปีงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย การใช้สื่อในการจัดประสบการณ์ คำนึงถึงความเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละวัย ตรงตามวัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนรู้ มีจำนวนเพียงพอต่อความต้องการของเด็ก สื่อที่จัดหาเป็นสื่อที่จัดซื้อและผลิตเอง สื่อที่ใช้เป็นสื่อที่ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งรวมถึงการบูรณาการเทคโนโลยีเข้าร่วมด้วย ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มั่นคงและปลอดภัย มีบริเวณที่เพียงพอสำหรับการจัดกิจกรรมและกิจวัตรประจำวันของนักเรียน เช่น โดมอเนกประสงค์ สนามกีฬาสำหรับจัดกิจกรรม สนามเด็กเล่น มีพื้นที่แปรงฟัน ล้างหน้า ล้างมือ ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศในห้องเรียนมีมุมประสบการณ์เหมาะสมกับการเรียนรู้และมีความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ มีมาตรการป้องกันภัยโดยมีแผนเผชิญเหตุเพื่อลดระดับความรุนแรงในสถานศึกษา ได้แก่ ภัยที่เกิดจากความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากธรรมชาติ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ ภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิต กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย เป็นกิจกรรมที่ป้องกันภัยต่างๆในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ระดับปฐมวัยมีระบบการคัดกรองเด็กรายบุคคล และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน 100% เพื่อคัดกรองเบื้องต้นและส่งต่อเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการจัดกิจกรรมที่พ่อแม่ผู้ปกครอง ครอบครัว ชุมชน มีส่วนร่วม มีการสื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และความเข้าใจอันดี ระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครองกับโรงเรียน เกี่ยวกับตัวเด็กและการดำเนินงานของสถานศึกษาปฐมวัย เช่น ประชุมผู้ปกครอง ไลน์กลุ่มห้องเรียน เพจเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านกุงประชาสรรค์ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็ก ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์ สถานศึกษาได้แต่งตั้งกรรมการบริหารหลักสูตรดำเนินการศึกษา เพื่อทำความเข้าใจหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย รวบรวมข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของชุมชน จุดเน้นของหน่วยงาน มีการประเมิน ตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรเพื่อนำมาแก้ไขปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้และการประเมินผู้เรียน ครูผู้ดูแลเด็กจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความสามารถเป็นไปตามวัย สามารถใช้ชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การประเมินพัฒนาการอย่างมีประสิทธิภาพและได้ประสิทธิผล จะต้องมีการประเมินพัฒนาการเด็กได้ครบถ้วนทุกด้านได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ซึ่งต้องสอดคล้องกับมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย